หยุดจนกลัวลนลานก็ไม่ใช่ แต่จะเดินหน้าอย่างไม่รัดกุมก็ไม่ใช่ เพราะจะต้องขอดูคำวินิจฉัยฉบับเต็มและคำวินิจฉัยส่วนตนของตุลาการแต่ละท่าน
ครับ
แล้วมาวิเคราะห์กัน
คือถ้าเปรียบเป็นภาพเนี่ยมันเหมือนว่าเราเป็นเรือลำหนึ่ง เข็มทิศเนี่ยเหมือนเดิม ปัญหาที่เรามองว่าเป็นปัญหายังเป็นปัญหาอยู่สังคมที่เราอยากสร้างก็เป็นแบบที่เราได้นำเสนอไว้
อืม
เพียงแต่ว่าโอเคมันอาจจะมีสภาพอากาศที่มันปรับเปลี่ยนไปมีมรสุมเข้ามามีคลื่นลูกใหม่เข้ามาเราก็ต้องอาจจะต้อง คำนึงถึงแล้วก็วางแผนวิธีการในการเดินทาง กันใหม่บ้าง
อืม
นะครับแต่ว่ายังไงเข็มทิศยังคงเหมือนเดิม
อืม
และหากชะตากรรมในอนาคตทำให้เรือลำนี้มันไปต่อไม่ได้
อืม
เราก็ต้อง มีเรือลำใหม่ ขึ้นมาเพื่อเป็นยานพาหนะที่ขับเคลื่อนชุดความคิดไปสู่เป้าหมายที่เราวางไว้
อืม มันไปได้ใช่ไหม
หมายถึงเรือหรือว่าหมายถึง
เรือสิ
คือยังไงชุดความ
ผมหมายถึงว่าชุดความคิดที่คุณจะต้องหาเรือลำใหม่เกิดเรือมันอับปางอ่ะ เรือที่ชื่อก้าวไกลอับปางอ่ะ ใช่ไหม
คือผมยืนยันคือสิ่งที่ผมยืนยันไม่ได้วันนี้คืออะไรจะเกิดขึ้นกับพรรคก้าวไกลเพราะอันนี้มันอยู่นอกเหนือ
อยู่นอกเหนือ
สิ่งที่เราควบคุมได้แต่สิ่งที่ผมยืนยันได้ก็คือว่า
การควบคุม
ทั้งโดยหลักการและทั้งโดยประวัติศาสตร์การเมืองไทยหรือแม้กระทั่งในประเทศอื่นเนี่ย การยุบพรรคเนี่ยมันไม่สามารถทำลายชุดความคิด ที่หลอมรวมคนที่สนับสนุนพรรคตรงนั้นได้ถึงแม้คุณยุบพรรคในฐานะองค์กรในฐานะนิติบุคคลออกไปได้แต่ชุดความคิดที่มันหลอมรวมคนที่สนับสนุนพรรคนั้นเนี่ยยังไงมันจะต้องมียานพาหนะที่ขับเคลื่อนชุดความคิดนั้นต่อไป
อืม
เสรีภาพอย่างหนึ่งที่ไม่มีรัฐไหนสามารถจำกัดหรือว่าควบคุมได้คือเสรีภาพทางความคิด
อืม
นะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าจะแปลเสรีภาพทางความคิดหรือว่าแปลความคิดเหล่านั้นมาเป็นการขับเคลื่อนอย่างไรในสังคมผ่านยานพาหนะอะไรบ้าง
อืม
จะพรรคการเมืองในระบบรัฐสภาหรือว่ากลไกอื่นๆเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่การวางแผนและยุทธศาสตร์ที่ออกแบบมา
อืม มุมที่คุณบอก ก็คงปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่าการยุบพรรค ไม่เคยหยุด ชุดความคิดหรือก่อนหน้านี้ก็มีกรณีไทยรักไทย
อืม
พลังประชาชน
อืม
แล้วก็มาเป็นเพื่อไทยถูกไหม
อืม
สองพรรคนั้นก็ถูกยุบมา
อืม
ถูกไหมฮะพรรคชาติไทยพัฒนาก็ถูกยุบมาเราพูดถึงพรรคขนาดกลาง อนาคตใหม่ก็ถูกยุบมามันก็ยังเกิดขึ้นมา
ครับ
ใช่ไหม แต่ แกนนำ คือกว่าจะมาถึง เจนนี้ผมเรียกว่าเป็น generation นี้ ของก้าวไกลซึ่งได้รับการเลือกตั้งมา14ล้านเสียง151คนถูกไหม
อืม
แต่ถ้าเกิดไปโดนขึ้นมาแล้วก็มี44คน ซึ่งร่วม40คนเนี่ยเป็นสสอ่ะ
อืม
และเป็นแกนทั้งนั้นเลย สมมติคิด worst case scenario ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตเป็นไปได้ถูกไหม
เป็นหนึ่ง scenario ฉากทัศน์ที่เป็นไปได้
แต่วันนี้ก็มีข่าวดีอยู่บ้างนะเพราะมีเสียงออกมาบอกว่าจะไม่มี